อยู่อย่างปลอดภัยก็คือเขาจะกลัวมดเขากลัวมดเนาะ เขากลัวมดเราก็เอากะลาไปงอบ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 ไว้งอบงอบไว้ให้ทั่ว เพื่อที่จะทำให้เป็นเหมือนรังจอมปลวกจอมปลวกเขาก็จะไปอยู่ในกะลาแล้วก็ทำรังขึ้นมา เป็นเชื้อเป็นยีสต์ของเขาขึ้นมา ใช่ ผมเอาธรรมชาติครับเพราะผมเห็นตรงนี้แล้วว่า ตรงนั้นจะมีกะโหลกกะลาตรงนี้เยอะมากครับ อันนี้คือที่เขากินด้านในครับ อันนี้คือที่เขากินด้านใน อันนี้คืองวมอยู่เนี้ยนะครับ งวมอยู่เนี้ย ใช่ก็ซ้อนๆซ้อนกันเยอะๆที่รอยแหว่งๆนี่คือรอยจอมปลวกเขากินครับ รอยจอมปลวกเขากินเนาะ พอรอยจอมปลวกเขากิน ผมก็เลยเห็นว่านี่คือธรรมชาติครับ นี่คือธรรมชาติของจอมปลวกที่เขาเกิดขึ้นมา เอาพี่กอเปิดพุงนี่รออะไรล่ะแหมมีเอาน้ำเย็นๆมาให้ด้วย กำลังเพาะเชื้อเห็ดอยู่เชื้อเห็ดโคนพี่ก๊อฟ เนี่ยผมก็เลยจำลองจอมปลวกขึ้นมา ทำให้เหมือนกับที่ธรรมชาติเนาะ เราเอากะลามะพร้าวเนี่ยที่เหลือใช้เนี่ยครับเยอะแยะนี่แหละ นี่แหละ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 ธรรมชาติเยอะแยะเลยพี่ก๊อฟ ใช่ผมเห็นธรรมชาติตรงเนี้ย เสร็จแล้ว ผมก็ได้ดู วิธีการเพาะเชื้อเห็ด แล้วก็บอกให้เราไปหาจอมปลวก แล้วพอดีผมมาเห็น กะโหลกกะลามากองอยู่ ใช่แล้วก็ผมก็ไปโกยๆดู เอ้า มีจอมปลวกด้วย เสร็จผมสิครับ รออะไรล่ะ ว้าว แจ๋วเลย เนี่ยผมสั่งเชื้อเข้ามา ก็จะเป็นกล่องเป็นลัง เป็นกล่องเป็นลังมาให้ อย่างนี้แหละ แล้วก็จะมีวิธีพี่ก๊อฟ วิธีตัวนี้ก็คือวิธีของเขาเนาะ เราก็ไม่ต้องให้เห็นทุกอย่างหรอกนะครับ อัน1 2 3 4 5 6 6ขั้นตอน นี่มันเกิดแล้วก็เป็นแบบนี้ เกิดแล้วก็มาประมาณอย่างนี้แหละ แต่เรายังไม่รู้หรอกพี่ก๊อฟว่าเราทำเนี่ยจะเกิด 100% ไหมไม่รู้ครับ ไม่รู้ เราก็ทดลองทำไป ใช่พี่ก๊อฟเราก็ทดลองทำไปเนาะ ก็เลยจำลองขึ้นมาว่า เราจะสร้างจอมปลวกขึ้นมาก็จะเอากะโหลกกะลาที่มีนี่แหละ รดน้ำให้ชุ่มก่อน แล้วก็งอบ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 ไปทำเหมือนว่าเขามีที่อาศัยเป็นบ้านของจอมปลวกแล้วก็จะไปทำรังอยู่ข้างในนี่แหละ ในไอเดีย จอมปลวกเขาแอบอยู่ได้เราก็จัดการให้เขาเลยทำรังให้เขาเลยได้พี่ก๊อฟเปิดพุงยังพี่ก๊อฟ <laughs> ว้าวพี่ก๊อฟบอกว้าว จอมปลวก เราจะทำบ้านให้จอมปลวก ตรงนี้มันเป็นที่รกร้างไม่ได้ใช้อะไรครับ ก็จะเป็นกิ่งไม้ที่เขาตัดลงมาจากต้นมะม่วงพี่ก๊อฟ ต้นมะม่วงตัดมาก็มากองไว้ผมก็จัดการเคลียร์ออก ผมก็ทำเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเลย ขุดทำความสะอาดให้เสร็จ แล้วผมก็จัดการเลย จะรออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับ แจ๋วเลยดิครับ <laughs>
รอเลยล่ะครับ ยกน้ำสิครับ
เอาไปเอามาเลยครับ
3 รอบแล้วครับ
นู่นไปดึงสายยางมาเลยครับ
ไม่เอาครับ ไม่ใช่น้ำฝนครับ
อ๋อน้ำฝนนี่โอ่งตัวนี้น้ำฝน
เอา
ไปเร็วๆเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่องอาจ
ไปเร็วๆ
จ่ายค่าแรงมา
<laughs> ตอนนี้เราเอา ดาราซุปตาเอาซุปตานะครับ ผมเอาซุปตามา รดน้ำเห็ดว่า อันพี่ก๊อฟเคยจำได้ไหมที่บอกว่าป๊าดว่ะ อันงามปะนี่อัน <laughs> เราจะเป็นคำไม่สุภาพเนาะ อัน ไปในนาให้ในนาหาเขามันงามเพิ่นว่าเนาะเห็นปะหาเขามันงามนะเพิ่นว่า โอ้ยนั่นแหละเอานางงามมารดน้ำเฮ็ดดูเฮ็ดจะเกิดไหม <laughs> พี่ก๊อฟ <laughs> ขอบคุณครับแรงลมบนทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณแรงลมบนทุกท่านเลยนะครับ ก็มาดูกันเนาะ มารอลุ้นกันว่าอีกกี่วันนะครับ จะเห็นเพราะว่าเชื้อเห็ดนางฟ้านั่นน่ะเห็ดนางฟ้าเห็ด ที่เกิดนั่นคือ วันที่5เริ่มได้เก็บ ที่เชื้ออันนั้นซื้อมาก้อนหนึ่งก็ก้อนละ8 บาท ใช่พี่ๆก้อนละ8 บาทครับ แต่ตรงนี้คือ3 ชุด 3 ชุด คือ3 แถม 1ชุดหนึ่งก็จะมีอยู่ ชุดหนึ่งจะมีอยู่2 ก้อนครับ สั่งมา3 ชุด เขาแถม1 ก้อนก็เป็น4 ชุดนะครับ ชุดละ2 ก้อนก็เป็น8 ก้อน ผมก็ขุด8 หลุมเลย8 หลุมใส่ ใช่ จัดเลยรออะไรล่ะครับ แก้วเลยครับ รออะไร นะครับว่าแล้วก็กินน้ำก่อนพี่ก๊อฟบอกให้กินน้ำนะครับ รออะไรล่ะครับ แก้วเลยสิครับ แปซี่เอารดน้ำเร็ว มา แปซี่มารดน้ำเห็ดเลย มาเร็วๆมา แปซี่มารดน้ำเห็ดเลยแปซี่เก่งแปซี่เก่งมาก โอ้ยมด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 แป๊บซี่ไม่อยู่แล้วมดมดเยอะ <laughs> แป๊บซี่กระโดดหนีมดแล้ว แป๊บซี่อยู่ไม่ได้แล้วมดเยอะ ขอบพระคุณแรงลมบนทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณแรงลมบนทุกท่านเลยนะครับ เป็นยังไงครับ นางงามมารดน้ำให้เห็ดเนาะเห็ดจะงอก